แม่งไม่เข้าใจตรงที่ เคย เคยสอนไปแล้วค่ะตรงเนี้ยที่เข้าเว็บเนี้ยฮะ มันไม่เข้าใจ
ใครไม่เข้าใจ
<laughs> เพื่อนพี่ตรงเนี้ยเข้าตรงเนี้ย เนี่ย ไอ้เซิร์ชไอ้เหี้ยพ้องตายนี่มึงเขียนเข้าไปเลยนะตรงเนี้ยรหัสมึงอะไอเวนไอจังไร อะไรวะกูลืมรหัสตัวเองเลย
นี่เออ เนี่ยโคตรโคตรเศร้าอ่ะหนึ่งหนึ่งลูกผู้ชายอะ
อ้าว
เนี่ยโคตรเศร้าอ่ะพี่อาร์
อ๋อไอ้ยี่นี่เป็นคิด
นี่นะคนนั้นเนี่ยคนน้องสาร
เอ้า เอ้ยแป๊บนะขอนะ
หนึ่งหนึ่งลูกผู้ชายอ่ะ
นี่แบนคิด ไอ้ยี่นี่เป็นแบนคิด ดูไปเรื่อยๆดิ
ดูหนึ่งหนึ่งลูกผู้ชายคนน้องสารอ่ะ
แบนคิด มันแบบคนเดียวกัน
นี่คนน้องสาร
เออมึงก็ใส่รหัสไป
ดูดิต่อพูดอะไรนะพี่อาร์ตหนึ่งลูกผู้ชาย
อ่ะโอเคของได้แล้วนะ
เอาใหม่ดิเริ่มแรกดิ
มึงก็
วิ่งก็ใส่เลยอะ
มึงจะเช่าโปรฮะมึง
แล้วข่าวครับ
เติมเงินก่อนมึงจะคลิกไป
อะไรมึงจะเอาไหม
ก็ มันจะเป็นแบบนี้หน้าต่างแบบนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ชอบ
เอาไหมเอาไหมมึงจะเอาไหม
นี่นี่นี่ นี่นี่หน้าต่างแบบนี้
เอาไหม
มึงก็ใส่บัตรไปตุ๊ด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 โอเคมึงใส่ไปห้าร้อยอ่ะไอ้ห้าสิบก็พออ่ะใส่ไป นี่มันขึ้นหน้าต่างแบบนี้ นี่ มึงกดยืนยันไปเลย
แล้วดูเรื่องเพลงในชื่อแหละ ฟังฟังเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอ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 
เพลงนึงอ่ะเปิดเนี่ย หรือว่าเพลงอ่ะ
ถ้าบัตรผ่านมันก็จะบอกว่ารหัสบัตรผ่านโอเคโอเคไหมโอเคโอเค
หรือต่อยต่อยหน้ากันรุนแรง
โอเคก็ มาแค่นั้นละแล้วก็
ต่อยละ
คลิกเข้าไปเช่าโป เช่าโป แล้วมึงก็จะได้ตรงนี้โอเคไหม
เรื่องยังไม่จบอ่ะ
นี่มึงซื้อมึงจะได้โปรเลยโปรพีบีอ่ะมึงก็เข้าไปพีบี
ไล่ต่อยกันอย่างเดียวอ่ะ
อืมนี่ก็ดูโอ้น่าสนใจดีนะ เออมึงเติมไปห้าสิบใช่ไหมมึงเข้าเช่า มึงกดเช่า เช่าอุ้ย ถ้าเช่าได้มันจะให้ดาวน์โหลดโอเคไหม แค่นั้นแหละกูไปละไอ้เหี้ย